ผมไม่ได้ไอ้เนี่ยตัวเนี้ย ดีคอนแทคเอ็กซ์เนี่ยครับ
แสดงว่ามีอะไรอยู่นะครับ
ตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ตอนหน้านี้แหละ
มีปัญหา
ลองอ่าพอลองทานดู
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
อ่าอ่าตาเนี่ยเราไม่ค่อยดี
อ่า
มองไม่ค่อยชัด
มองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยชัดแจ๋วแล้วพูดง่าย
ครับ
มัวมัวแหละ
ครับ
เนี่ยเพิ่งทานได้ไปกล่องนึง
ฮะ
วันละเม็ดโอ้อันดับแรก มองเห็นเมียชัดแจ๋ว
โอ้โห
เดินมาแต่ไกลชัดแจ๋วหัวฟูมาเลยครับผม
ครับ
จากตาดีสายตาดีครับสายตาว่องไวนี่เลย ดีคอนแทคเอ็กซ์